โอ้โห
จะเลือกเขาหรือเกม
เกม
ไง อะไรอะของที่ฉันจะเซอร์ไพรส์เธอไงล่ะ นี่นี่เข้ามาในนี้สิ ในนี้จะมีของอะไรเซอร์ไพรส์ หรือว่าเธอจะขโมยลูกบาสให้ฉันเหรอ เปล่านะ่ะ คือฉันจะให้เธอดูของในมือฉันหน่อย พอดีฉันหยิบมาจากห้องพยาบาลน่ะ เลยอยากจะลองใช้กับเธอดูสักหน่อย <laughs> ได้แล้ว ฉันได้เธอมาแล้วมิกุ และเธอก็จะเป็นทาสรับใช้ของฉันตลอดไป <laughs> หลังจากนี้ ฉันจะพาเธอกลับบ้านนะ แต่คงไม่ใช่ตอนนี้ เธอต้องอยู่ที่นี่สักพัก ไม่ต้องห่วงนะมิกุ ฉันจะบอกทุกคนว่าเธอป่วย และทุกคนก็ต้องเชื่อว่าฉันพูดความจริงเพราะฉันสนิทกับเธอยังไงล่ะ เธอจะอยู่กับฉันทุกวันและตลอดไป ฉันอดใจที่จะรอเจอเธอไม่ไหวแล้วมิกุ เอาละลงไปชั้นใต้ดินกันเถอะ สวัสดีจ้าเพื่อนรัก เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า เธอทำกับฉันอย่างนี้ทำไมอ่ะ เธอจะทำอะไร ฉันน่ะเหรอ ไม่ได้อยากจะ <laughs> แกคิดจะฆ่าฉันเหรอ หรือยังไง ฉันไม่เคยคิดจะฆ่าแกเลยสักครั้ง เพราะว่าฉันมีเป้าหมายของฉันอยู่แล้ว แกเคยทำอย่างนี้กับ อ๋อ อยากได้ ไม่นะ แกอย่าเข้ามาใกล้ฉัน ไม่ ออกไป จะเป็นใครล่ะ แกไล่เจ้าของบ้านเนี่ยนะ ฉันเกลียดแกอีกแล้วเหรอ ไม่โอเค ไม่ออกไปซะอภัยฉันด้วยเหรอ เอายาเข้าไปอีกแล้วกัน ไม่ อีกก็คือลบความทรงจำไม่นะ รุ่นพี่คะ
Baby, I don't understand this.
อยู่ใต้ดินนี่แหละค่ะ ดูหน้าของเธอสินางได้จำที่ค่ะ <laughs> และแล้ววันของฉันก็มาถึง วันที่ฉันมีหมาแล้วล่ะ สุนัขผู้รับใช้และซื่อสัตย์กับฉัน ฉันไม่มีประนี้แกจะอยู่ไปทำไมล่ะ เดี๋ยวฉันจะหาอาวุธให้แกละกัน เพื่อให้แกปลดปล่อยตัวเอง และก็ปลดปล่อยคนที่ฉันเกลียดด้วยยังไง เอากรรไกรไปละกันนะจ๊ะ มิกุ นี่ไงจ๊ะ กรรไกร เราจะได้ไม่ห่างกันไกล เป้าหมายมาแล้ว จัดการได้ค่ะเจ้านาย เดี๋ยวนะ แกอย่าเล่นของ ของมีคมได้ไหม ตายอีกแล้วเหรอ <laughs> และเป้าหมายต่อไปก็คือแกฆ่าตัวตายซะ อย่าให้มันลกโลกใบนี้เลย ได้ค่ะเจ้านาย ฉันจะทำทุกอย่าง <laughs> <laughs> ตามแผนทุกอย่างเลย <laughs> หัวเราะแรง <laughs> ยังไงวันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สะใจจริงๆ ที่ฉันไม่ต้องเปื้อนเลือด